วันนี้มากินขนมจีนส้มตำแคบหมูนะคะ นี่อยู่ในจานเดียวกันหมดเลยนะคะ นี่ก็มีนะคะแคบหมูขนมจีนส้มตำ นะคะและไก่นะคะ ไก่แล้วก็จะมีหมูนี่ค่ะ หมูนี่อีกเลยยังไม่ได้ออกมานะคะจะใส่ในถุงนี้เลยจ้ะ นะคะ มะม่วงเอาไว้มาปอกนะคะ มีหมูย่างนะคะไอหมูปิ้งค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ เราก็กินทีละอย่างก่อนนะ กินทีละอย่างนี่เราจะกินนี่นะคะ นี่ส้มตำขนมจีนแคบหมูนะคะใส่ไปในจานเดียวกันเลยนะคะ ไม่ต้อง เสียเวลาใส่ในจานเดียวกินให้อิ่มนะคะนี่ กินแบบนี้เลยนะคะเขาให้ มะนาว คลุกกันไปเลย มีทั้ง ไอ้นี่นะคะน้ำตกหมูนะคะรวมหมดเลยนะคะน้ำตกหมูขนมจีนส้มตำอยู่ในจานนี้จานเดียวเลยจ้ะ มากินได้เลยนะคะมีไก่ ประหยัด แล้วกินจานเดียวรวมกันหมดเลยนะจ๊ะ อร่อยค่ะกินไหมคะแคบหมูเผ็ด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  ใส่ไว้ในนี้นะคะ คลุกกันไปเลยค่ะ อร่อย น้ำตก หมู เผ็ดมาก เป็นแบบอร่อย ขอใช้ช้อนเลยนะคะ เพราะนิ้วเจ็บ คำใหญ่ๆผัก มีมะม่วงใบสุกแล้วไม่มีข้าวเหนียว เขาทำน่ากิน น้ำตกหมูนะคะเรารวมในจานนี้จานเดียวเลยนะคะ นี่ส้มตำปูโคราชนะคะไทยปูโคราชรวมหมด แซ่บ นั่งขัดสมาธินะคะอนุญาต เห็นชัดๆ อร่อยนะคะเนี่ย โอ้เนื้อหมู ผักกะหล่ำปี ไม่มีผัก กินกันกินกันเลยจ้า อร่อยมาก แคบหมูค่ะ กรอบ ยิ่งคอมเมนต์รายการอาหารของเพื่อนๆนะกลางคืนนะ หิวตลอด หิวเลยขนาด4 ทุ่มยังไม่ได้นอนนั่งคอมเมนต์นะคะ พวกที่แบบว่า เพื่อนๆทำอาหารกันน่ะหูอยากกินเดี๋ยวนั้นเลยนะทั้งผลไม้อุ้ยน้ำลายไหล ถ้าเรากำลังกินด้วยนะแล้วคอมเมนต์กำลังอาหารยังไม่เท่าไหร่เพราะเรากินด้วยไงกำลังกินอยู่อ่ะ โอ้โหถ้าแบบกำลังคอมเมนต์ดูเฉยๆหิวตลอดหิวเห็นแบบน่ากินมากกว่าจะคอมเมนต์เพื่อนแต่ละคนที10 นาทีคนเดียว ดูเร็วก็ไม่ได้ ต้องดู กลัวเพื่อนจะไม่ได้ต้องดูให้เลย ดูไปดูมาดูซ้ำอีกรอบนึง อร่อยมากค่ะ คลิปนี้จะบอกว่าอร่อยสุดๆ เป็นคลิปที่อร่อย มาเลยค่ะ มากินเลยนะคะค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะมันเผ็ดนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีความสุขนะมีความสุขในการกินด้วยนะคะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะมากเลยนะคะถ้าไม่จำเป็นออกข้างนอกนะคะหรือไปเที่ยวหรืออะไรก็อยู่ที่บ้านบ้างเนาะก็ปิดอย่าลืมปิดแม็กนะคะออกนอกนะมันถ้าเราปิดแม็กมันก็ยังช่วยป้องกันได้นะจ๊ะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีความสุขบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ ค่ะขอให้มีความสุขเลยจ้านะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะกินต่อนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายอีกทีนึงค่ะ